ดูแล้วมั้งถ้ารู้ก็อ๋อ
โอ้ยตื่นเต้นอะ
พี่เราต้องซ้อมแบบถอดหน้ากากกันไหมสรุปว่า
ก็ได้ถอดหน้ากากไปแล้วนะคะ แล้วก็สนุกมากๆ เป็นแบบว่า experience ที่ดีมากๆในชีวิตนะคะ
ALLYONLY.
เฮ้ยตกใจไหมอ่ะอุ้ยเหมือนจริงมาก
ได้ไหมคะ
อุ้ย เนี่ย อุ้ย
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
จะอ้วกแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ไปแค่นี้ก็น่าจะไม่มีใครจำได้แล้วแหละ
ใส่ที่หลัง
ถือไมค์ทีไม่เห็นไมค์เลย ดูแล้วมั้งถ้ารู้ก็อ๋อ ถ้ารู้นะ
โอเคไหมคะพอดีไหมมองเห็นไหม เห็นไหมคะ ชัด
น่ารักเว้ย อันนี้น่ารักมาก คือมองไม่เห็นแบบมองทุกคนเป็นสีส้ม
พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
ใครก็ได้
ต้อง
ระวังนะจ๊ะ ผักร่วง พบกับหน้ากากผักรวม โอเค เอาหน้ากากผักรวมขยับซ้ายมือนิดนึงครับ โอเคโพสไว้นะ ดูร่าเริงมากเลย ทำไมถึงเลือกหน้ากากผักรวมครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เหนื่อยใจ
มันได้ยินเงี้ยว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 อย่างเงี้ย
เลยอ่ะ ไม่มีใครพูดอะไรเลยอ่ะ ถ้าพูดช้าแบบนี้ได้ไหม
พูดดังกว่านี้ได้ไหมครับ
ถ้าพูดประมาณนี้ได้ไหม
ได้อย่างนี้ได้
โอเค ตะโกนตะโกนนิดนึง
ตะโกนนิดนึง ผัดไทยปะเนี่ย พี่ผัดปะเนี่ย โอเคโอเคพูดดังๆแบบนี้นะจ๊ะ โอเคโอเคโอเค
โอเค
คุณนิโกะทิ้งนี้ อะไรวะโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ
อะไรนะ ไปแล้ว
อันนี้ขอดูหน่อย
โดนถู โอ้ยมันเหนื่อยโอ้โหร้อนแบบ
เหงื่อมันแตกใช่ไหม เราซ้อมไงบ้าง
ไม่หนู
หัวมันหนักมากเลยว้าว โอ๊ย เหมือนลูกชิ้นเหมือนกันเนาะ
รีบเลยนะ
ลูกชิ้นเหรอ
เสร็จดูไบเลยเหรอครับ
หนูเครียดอ่ะ
แนะนำตัวจะให้ ทาง เบียร์พูดเลยไหมครับหรือว่า
ถ้าไปแค่นี้แล้วแบบว้าว
จำไม่ได้
เออใช่หน้ากากน้องแอลลี่ค่ะ เหมือนมาก
เจอกันในรอบหน้า
ไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
ลุ้นป่ะตอนอยู่แบบ
ลุ้น แต่ว่าแบบ หนูก็ทำเป็นว่าแบบอุ้ยเขาจับได้อะไรอย่างงี้ มันก็เลยแบบ
เออ
สบายใจนิดนึงว่า
เออ
น่าจะได้อยู่เพราะว่าหนูก็แบบอุ้ย จริงเหรอคะอย่างงี้แบบอุ้ยเรารู้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วแบบไม่ใช่
เออ
โอ้ยหนูเหมือนซาลาเปาหน้ากากซาลาเปารอบหน้าน่าจะเครียดกว่านี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่า เราก็ต้องทำให้กรรมการไม่รู้อยู่ดีว่าเราเป็นใคร แต่ว่าเขาได้ยินเสียงเราไปแล้ว แล้วเขารู้แล้วว่าแบบเราไม่ใช่ใครบ้างอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> แบบตอนที่ป๋าเต้ถามว่าเคยไปบิ๊กเมาน์เทนหรือเปล่า หนูก็แบบ
เออ อืม
อยากไปอีกจังเลย <laughs> ตอนแรกแบบขอไปอีกได้ไหมคะ แต่ว่าก็กลัวเดี๋ยวจะโป๊เกินไปก็เลยแบบอุ้ยไม่เคยไปเลยอย่างเงี้ยถ้าอยากไปอีก
เออ
<laughs> ติดต่อได้ค่ะนั่นแหละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ หนูกลับไปนอนแล้ว บ๊ายบาย
บาย
โอ้แหวน ข้างในชุ่มฉ่ำ ทำไมชุดพี่หอยเหมือนหนูเลยอะ
ฮัลโหลทำอะไรอ่ะ
กลัวคนเดินเข้ามาแล้วขี้เกียจใส่หน้ากากก็เลยต้องอยู่อย่างนี้
ได้ค่ะ
วันนี้ขนตาฉ่ำมาก
แล้วแบบติดหน้ากากเวอร์
หน้ากากผักรวมจะใช้เพลงถ้าเราเจอกันอีกจากทิลลี่เบิร์ดครับ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือครับหน้ากากผักรวมครับ
โหถ้าถอดหน้ากากคือทำไงถึงจะดูดีได้นะ
ไม่มานี่
ร้อนมากเลย เฮ้ยสมมติว่าหนูถอดจริงๆอะ ถ้าถอดออกมาหน้าหนูจะเป็นอย่างนี้ เหมือนลูกบอลเสร็จแล้วค่ะวันนี้ตั้งแต่ 10 โมงตอนนี้ 2 ทุ่มครึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นวันที่สนุกมากๆแล้วก็แบบพอวันนี้มีหน้ากากเพิ่มขึ้น เป็นแบบว่าสีหน้ากากรวมนะคะ ก็รู้สึกแบบเรา enjoy กันมากเลย แล้วก็ ฝั่งหน้ากากเองก็มีการทักทายกันเกิดขึ้นด้วยแบบ make friend นะคะ เป็น วันที่แบบสนุกมากๆ ครั้งแรกยังตื่นเต้นอยู่ ครั้งนี้ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะ ก็วันนี้นะคะมีกรรมการเป็นพี่เต้นมาด้วย ก็ดีใจมากที่ได้เจอ แต่ว่าพี่เขาก็ไม่รู้นะคะว่าหนูเป็นใคร ก็เป็นการ สวัสดีแบบว่า fangirl inside นะคะ
แล้ววันนี้แบบมีจุดอะไรที่แบบเราเกือบโดนจับได้ปะ
คือจริงๆแล้วอะค่ะพี่ดีเจนุ้ย เขาเป็น MC งานทั้งงานเดบิวต์หนูแล้วก็งาน comeback หนู ซึ่งเขาได้ถามหนูว่าหนูเคยร่วมงานกับนักร้องเกาหลีหรือเปล่า แล้วหนูก็เลยแบบ ก็ตกใจมากๆเลยค่ะหนูว่าจะโดนจับได้แล้วแต่ยังไม่โดน แต่ว่าแบบ คือหนูรู้สึกว่าพี่นุ้ยน่าจะสุ่มเสี่ยงมากที่สุดแล้ว เพราะว่าหนูทำงานกับเขา แบบเคยร่วมงานกับเขามากที่สุดค่ะ เจอกัน EP หน้าค่ะ
บาย
ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นหนู
วิจิ วันนี้วิจิ
เอาจริงๆนะตอนนี้แค่แบบ ยังไม่พร้อมที่จะเข้าไปภายใต้สิ่งที่หนูจะหายใจไม่ออก หนูมีความรู้สึกว่าวันนี้แหละที่หนูจะเปิด
ไม่
ยังอยู่เหรอ เปิดก็ได้นะ
เดี๋ยวเรานั่งสมาธิพร้อมกันนะทุกคน
วันนี้ต้องทำตัวสวยๆเหรอ
เพราะหนูรู้สึกว่า โอ้โห สิ่งนี้ออกมา
รู้เลย
หนูว่าหนูไม่รอดแน่เลยอะความรู้สึกมันแบบ มันเริ่ม กลัวแล้ว
แล้วเมื่อกี้คือเจอพี่กัน
เครียดมาก
แล้วพี่กันก็บอกว่าชอบในความที่ก้มหน้าก้มตา
หนูตื่นเต้นอะ พี่เราต้องซ้อมแบบถอดหน้ากากกันไหมหรือว่า เผื่อมันไม่รอด อุ้ยวันนี้หนูใส่สีมงคลออกมาอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีแดง
วันนี้จะร้องเพลงใครอะคะ
วันนี้ร้องเพลง Good Day ของ IU ค่ะ สูงมาก
ไฮโน้ตสูงประมาณกี่ชั้น
มันขึ้นไปอีก3ชั้น จะเป็นลมเหมือนกันตอนร้อง โอ้โห จบวันนั้นแหละหนูถอดแล้วแหละเฮ้ยหนูว่า
เก็บผมแบบเรียบมาก
เพราะว่ามันน่าจะเป็น ครั้งที่หนูต้องอำลาทุกคน
ไม่จ้า
ตกใจ ตกใจใครมาแอบตรงนี้ นึกว่าจะมาเซอร์ไพรส์แบบ หน้ากากจะรู้หมดแล้วนะว่าเป็นนี่ อุ้ยยังไม่ได้สวดมนต์เลย
เฮ้ยขอสวดมนต์ได้นะรอบแล้ว
อย่าเพิ่งร้อนแต่หนูว่าร้อนมาก
A few moments later.
เอาที่การส่งครับ5 4 3 2หน้ากากแรกในวันนี้หน้ากากผักรวมครับ
โอ้ยกลัว
อันนี้มันจะหลุดตรงได้นะหลุดเลยเดี๋ยวเธอลองใส่หน้ากากแล้วก็เดี๋ยวลองดูอีกทีแบบหันมาลอกอะไรอย่างงี้ได้เลย
เราดึงซ้ายออก แล้วก็ค่อยดึงขวา
ดึงซ้ายหนู
ใช่
อ่ะลอง
เดี๋ยวพี่ปิดให้ก่อน
โอเค
แต่ไม่อยู่นะคะ สมมติ
ต้องประคอง
เราเดาว่านี่คือพลอยชมพู ไม่ถอดครับ
ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ
หนูรอดได้ไงอะไม่แล้วคือชื่อหนูมันแบบอยู่ตรงนั้นแล้วอะแล้วหนูก็แบบตอนแรกหนูเตรียมใจแล้วว่าจะพูดอะไรถอดหน้ากากออกมาหนูจะสวัสดีทุกคนยังไงหนูจะทำอะไร <gasps> Oh my god เพราะตอนจบหนูทิ้งท้ายไปด้วยว่าไม่มีชื่อหนูเลยที่ผ่านมา
แอลลี่เป็นไง เราใส่ชุดนี้มา3รอบแล้ว
ตอนแรกหนูคิดหนูอำลาชุดอำลาทุกคนไปแล้วว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของหนูในฐานะหน้ากากผักรวม เพราะว่า พี่บิวกินมาใช่ไหมคะแล้วหนูเคยร้องเพลงกับเขาเหมือนกัน แล้วก็แบบ episode แรกของหนูก็ on air ไปแล้วด้วย แล้วก็มีหลายคนที่ทายว่าเป็นแอลลี่ แต่ว่าตอนที่คนทายว่ามีแอลลี่ แต่ว่าก็มันก็ยังมีคนที่ทายเป็นคนอื่นอยู่ ซึ่งวันนี้หนูก็แบบจริงๆที่หนูเล่นไปอะหนูไม่ได้พยายามเป็นใครเลย หนูแบบเล่นเป็นตัวเองสุดๆไปเลยที่แบบคิดว่าไม่มีใครรู้ว่าหนูเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเปิดมาคนจะได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วหนูแบบ เฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เขาก็น่าจะตกใจว่าแบบโอ๊ยแอลลี่ไม่น่าเป็นอย่างนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรอด เลิกไป final เฉยเลย
มาเก็บหนูก็มาเก็บหนูก็เล่นเป็นใช่ไหม
พี่
มาเก็บหนูเล่นเป็น
หนูรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เฮ้ยหนูเป็นแบบกี่คนสุดท้ายอะคะพี่ ห้าคนสุดท้ายจากแบบ20กว่าป่ะคะ
ขนลุกเลยอะ
20กว่า ตอนแรกหนูเตรียมใจไว้ตั้งแต่ EP แรกแล้วว่า หนูไม่รอดแน่ๆอะ เจอกันในรอบหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะคะของหน้ากากผักรวมนะคะ แล้วก็ จะเป็น EP อุ้ย EP สุดท้าย แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้มีคนมาเยอะมาก แล้วก็แบบจะเป็นครั้งแรกที่หนูได้เห็นห้องถ่ายทำด้วยตาจริงๆเพราะปกติก็จะมองผ่าน มุงลวดนะคะ ซึ่งแบบมุงลวดมันไม่เห็นอะไรเลย ใช่ค่ะ ก็ไปดูกันนะคะ อะไรหรอ มุงลวดเหรอ ไม่ใช่
มุงลวดไม่ใช่มุงลวด
มุงลวด มุงลวด
บ้านไหน
ใช่ค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นไงบ้าง แล้วมันเปิดออกมาแล้วหนูจะหน้าสวยไหมไปดูกันค่ะ
ซ้อมไว้ยังว่า
ตอนแรกอะหนูกะแบบหนูกะลอนแบบลอนฟูเลย แต่ว่ามันไม่ได้ไงแบบผมมันจะอันนั้นหนูก็เลยอย่างเงี้ย
เออ
ว่าภายใต้หน้ากากผักรวมนี้คือ 1 2 3
ก็ได้ถอดหน้ากากไปแล้วนะคะ แล้วก็สนุกมากๆ เป็นแบบว่า experience ที่ดีมากๆในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากกลับมา อีกนะคะ แต่ว่า
ตอนช่วงตอบคำถามเป็นไงบ้าง
ช่วงตอบคำถามหนู ปลงไปแล้วค่ะ เพราะว่า เหมือนพี่ๆเขารู้แล้วว่าเป็นหนู หนูก็เลยแบบตอบให้สนุกที่สุด แต่จริงๆ หนูก็อยากเปิดหน้ากากเร็วๆ เพราะอยากไปคุยกับพี่ๆค่ะ
เราโดนยิงคำถามแบบรู้เลยว่าเป็นแบบ
ใช่ พี่เขาไม่เว้นเลย แต่ว่ารู้สึกว่าแบบสนุกดี เพราะว่าไม่เคยคิดว่าแบบจะได้เจอพี่ๆในวงการเยอะขนาดนี้ในแบบที่เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามหน้ากากผักรวมด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกลับไปฟังเพลงของหน้ากากผักรวมได้อีกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ALLYONLY.